สวัสดีเช้าวันนี้นะคะ เราจะเดินทางกันไปที่อุทยานแห่งชาติเป่าเฟิง เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกทางธรรมชาติ อุทยานธรณีโลกนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่เที่ยวระดับ 4A ของอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ทะเลสาบเป่าเฟิง น้ำตกสีเฟิง หมู่บ้านรังอีซียิ่งโจไจ๋ และยี่ซินเถียง จัดเป็นอันดับ 4 สิ่งมหัศจรรย์ และได้รับการยกย่องให้เป็นทัศนียภาพที่คลาสสิกที่สุดในจางเจียเจี้ยอู่หลิงหยวน หมู่บ้านรังอินซีหยิงโหวใจตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่ภูเขาที่มีความเก่าแก่ หน้าผาของภูเขานั้นลึกและชันมากจนลิงไม่สามารถอยู่ได้ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายบนโลก
มันจะมีคนร้องคาราโอเกะให้ฟัง ตอนเนี้ยนั่งล่องเรือเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ เอา
ทะเลสาบเป่าเฟิง เป็นทะเลสาบเทียมที่สร้างขึ้นโดยการบูรณะเขื่อน ซึ่งตั้งอยู่บนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพื้นที่แห่งนี้ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 400 เมตร มีความยาว 2.5 กิโลเมตร กว้าง 150 และลึก 72 เมตร มีความจุน้ำสำรองประมาณ 4 ล้านลูกบาศก์เมตร ทะเลสาบเป่าเฟิง ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเงียบสงบมีลมพัดเบาๆ มองเห็นเงาภูเขาสีเขียวขจีสะท้อนบนพื้นน้ำใส
อีกเขาเหมือนมึงเลย
เสียงหลงหมดแล้ว
อีกเขาเหมือนมึงเลยอ่ะ เลี้ยวปุ๋ยเย้า ก็คือขายตัวจริงเหรอ
หาคู่รักอยู่ ผู้ชายอาเกินคนนี้ใครชอบนะ ก็เตรียมเพลงสี่เพลงนะคะ เดี๋ยวตอนขากลับร้องเสร็จแล้วเอากลับบ้านได้ ถ้าดูด้านหน้านะประตูนี้นะที่ผ่านนะ ความเป็นน้ำที่ลึกที่สุดนะคะ 117 เมตรฝั่งซ้ายมือนะคะ หินก้อนนี้ก็จะเป็นเรื่องซีอิ๊วที่ป้าไก่อ่ะ จะเป็นหน้าตาเขานะคะ ตอนที่สมัยนั้นน่ะ ผู้หญิงที่มาจากเทวดาข้างบน น่ะมาอาบน้ำอยู่ในทะเลสาบเป่าก็หูชื่อว่าไก่ไปเอมงอ่ะ
เขาไม่ใช่เหรอ
แล้วก็สู่ไทยตรงรู้แล้ว ก็เอาตัวเขาอ่ะบอกว่าไทยตั้งเฝ้าไว้ที่นี่ ใช่ ไปแอบมองผู้หญิงอาบน้ำ เนี่ยกล้องนี้เลย
ไปแอบมอง
นี่นี่นี่ซ้ายมือ
ซ้ายมือของเรานะครับ
นี่นี่นี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู เนี่ยกล้องนี้เลยค่ะ มีตั้นนี้มาหน้าตาเหมือนชิบะไก่ฝั่งโน้นไม่มีนะคะ เขาบอกว่าเหมือนเขาทำผิดเทวดาเหมือนต่อหน้าเขาอ่ะเหลือข้างเดียว
ซ้ายมือของเรานะครับซ้ายมือนะครับ
อ๋อดูคุยได้
ตรงนี้นะครับ
ถึงก้อนนี้เลย เงียบ
บริเวณน้ำตกเคยเป็นฉากภาพยนตร์ Journey of the West หรือเรื่องไซอิ๋ว
คนหนึ่งนะคะ เวลาถ่ายรูปดูนะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นทรงของเขา มีเห็นตาไหมคะปิดตาอยู่มีปากด้วยนะคะ เห็นหรือยัง
ขวามือของเรา
ขวามือรูปนี้นะคะเป็น ฝั่งขวามืออันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ สมัยก่อนนะเมื่อกี้เรานั่งรถเข้ามา สมัยก่อนต้องปีนภูเขาเข้ามานั่งเรือนะ ต้องขึ้นเขาอ่ะ เนี่ย มีบันไดเห็นไหมคะ
ไม่มีใช่ไหม
มี
ทะเลสาบมีจุดจอด 2 จุด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ฟังเพลงคู่รักระหว่างทาง เป็นเพลงพื้นบ้านที่มีความไพเราะจากชนกลุ่มน้อย ฟังแล้วดูมีความเพลิดเพลิน ทำให้นักท่องเที่ยวบนเรืออดไม่ได้ที่จะร้องเพลงตามไปด้วย ว่ากันว่าสุภาพบุรุษท่านใดสามารถร้องเพลงคู่กับนักร้องสาวได้ 3 รอบ ก็สามารถพาเธอกลับบ้านได้ เพราะเธอคงอยากจะแต่งงานกับคุณ เพราะว่าเห็นคุณค่าของคุณหรือพรสวรรค์ของคุณนั่นเอง
朋友，你慢走，送客千里，终有别样。有情常在，水长流。哟喂，
ล่องเรือสบายใจแล้วก็เดินทางกันต่อ สถานที่ที่ต้องมาอีกจุดของเมืองนี้ และแล้วเราก็เดินมาถึงจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกจุดหนึ่งของเมืองจางเจียเจี้ย
ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะเจบี
ไปสะพานกระจกค่ะ สะพานแก้วใช่ไหม
ตอนแรก <laughs> ตอนแรกนะจะไม่ไป
ใช่
<laughs> ทำไมถึงเปลี่ยนใจไป
ตอนแรกจะ เพราะว่าเพื่อนเราจะไปแล้วเพื่อนเราก็เจอ เออ <laughs> และไว้ในฐานที่เข้าใจนะ
<laughs> เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ก่อนเข้ามาถึงตัวสะพานก็จะมีให้ใส่รองเท้าเดินบนกระจกนะคะ ก็จะมี2สี สีแดงกับสีดำ สีแดงคือเป็นไซส์เล็กของผู้หญิง และสีดำเป็นไซส์ใหญ่ของผู้ชายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนสะพานที่ จางเจียเจี้ยนะคะ สะพานกระจกแก้วก็คือคนเนี่ยประมาณระดับหนึ่งเลย แล้วด้านล่างนะคะ ก็คือ ลึกอยู่ ลึกเลย สูงมากนะคะ ตรงกลางเนี่ยแทบเดินไม่ได้เลยเพราะคนถ่ายรูป ส่วนใหญ่จะเดินได้ทางซ้ายกับทางขวาของสะพาน นะคะ วันนี้แดดแบบว่าดีมาก แล้วก็ด้านข้างก็จะมี น่าจะเป็นเล่น อันนี้จัมป์เขาเรียกว่าอะไร zipline แล้วก็บันจี้จัมป์
สะพานกระจกจางเจียเจี้ย เป็นสะพานที่ถูกสร้างขึ้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พื้นสะพานเป็นกระจกใส สะพานเปิดให้เยี่ยมชมครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2559 เป็นสะพานที่พื้นกระจกสูงและยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวทั้งหมด 430 เมตร กว้าง 6 เมตร และแขวนอยู่เหนือพื้นดินประมาณ 300 เมตร สะพานแห่งนี้พาดผ่านหุบเขาผาชัน ระหว่างสองหน้าผา ในอุทยานป่าไม้แห่งชาติจางเจียเจี้ย ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลหูหนาน ได้รับการออกแบบให้สามารถรองรับผู้เยี่ยมชมสะพานในครั้งเดียวกันได้ 800 คน สะพานแห่งนี้ออกแบบโดยเลียม ดาตัน สถาปนิกชาวอิสราเอล การสร้างสะพานคณะวิศวกรได้ตั้งเสาค้ำ 4 ต้นบนขอบกำแพงของหุบเขาผาชัน ตัวสะพานทำจากโครงโลหะด้วยแผ่นกระจกมากกว่า 120 แผ่น แต่ละแผ่นมีความหนา 3 ชั้น แผ่นกระจกนิรภัยหนา 2 นิ้ว ด้านใต้ของสะพานมีชิงช้ายาว 3 อัน อันนี้เป็นจุดที่ใช้กระโดดบันจี้จัมป์มีความสูงทั้งหมด 285 เมตรนะคะ นับเป็นบันจี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกในขณะนั้นด้วย สะพานแห่งนี้ได้สร้างสถิติโลก 10 รายการ เป็นสะพานกระจกที่ยาวที่สุดจนกระทั่งสะพานของกระจกหุบเขาหยงหยางในมณฑลเหอไป๋ได้ทำลายสถิตินั้นไป หลังจากเราเดินถึงอีกฝั่งของหน้าผาก็จะมีสะพานแก้วนะคะ เดินให้พิสูจน์ความหวาดเสียวกันอีก เป็นสะพานแก้วที่เรียงกันไปกับหน้าผาของภูเขา จุดนี้นะคะ เราสามารถมองเห็นสะพานกระจกได้ทั้งสายเลย
ไม่เป็นไรเราดูด้านหลังนะครับวิวสวยๆนะเป็นตึกวัยรุ่นนะครับตอนนี้
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวพอ สูงมากอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะยืนอยู่ตรงกลางนะเดินเจอตัวได้นะครับผมชันตูข้างหน้า ไม่สูงเท่าไหร่ไม่สูงเท่าไหร่ไม่เป็นไร
เรากำลังเดินไปชมกิจกรรมลูกบอลเทียม VR 4 มิติ เขาก็จะมีแว่น VR ให้ใส่นะคะ แล้วก็ไปยืนอยู่บนบอลลูนเทียมที่เขาสร้างขึ้น แล้วก็ใน VR ก็จะเป็นการสัมผัสบรรยากาศแบบ 360 องศา เป็นการรับชมภาพภายในอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
เดี๋ยวกระจกแตก
算了。哎呀，不，不，不，好悬的啊！
อาการเป็นไงบ้างคะ รอให้ถึงบนดินก่อนเถอะเขาบอก แก๊ง last trip เดินบนสะพานเสร็จแล้ว ไปลองกิจกรรมต่อไปคือการจิบชา กิจกรรมต่อไปนะคะ เราก็จะเดินเข้าร้านชาเพื่อลองชิมชาแบบคนจีน มาดูกันว่ารสชาติชาจีนที่แท้จริงเป็นยังไง
ไปไหนอีก นอกจากไปกินข้าวเสร็จแล้วก็
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้อร่อย ไม่ขมเท่าอันแรก
而且这样喝对胃好的，这样喝
กินยังไงกินยังไงกินยังไง อ่ะโชว์วิธีกินกิน ถูกต้อง
他们说，如果说有肠胃很不舒服的情况下，茶水泡泡里面放鲜牛奶，特别好，纯牛奶、鲜牛奶。
อันนี้อร่อย
ก็คือเราไปชงชานมได้จริงๆมันไม่หอม
อันนี้มันดูเบาอ่ะดูเบาดี
จบกิจกรรมเที่ยววันนี้ไปแบบสนุก พอกลับมาที่พักก็ออกมาสำรวจร้านค้ากันหน่อย เราเดินออกมาชมบรรยากาศหน้าที่พักในเมืองจางเจียเจี้ยนะคะ ข้างหน้าถนนเนี่ยจะมีไฟ LED ยาวตลอดทั้งเส้นเลย จะมีไฟสีแดงถ้าเราสังเกตเห็นนะคะ ซึ่งไฟตรงนี้เขาจะไม่ได้เปิดตลอดทั้งคืนนะ เขาจะมีระยะเวลาการเปิด และเราก็โชคดีได้ชมบรรยากาศแบบนี้ เรากำลังเดินไปทานอาหารจีนนะคะ ในอาหารจีนก็จะมีทั้งเมนูไก่ปลาหมู แล้วก็มีผักนานาชนิดเลย จบกิจกรรมไปแบบสนุกสนาน ไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไป บ๊ายบาย